สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมารีวิวเปลี่ยนจอของ Xiaomi Mi a หนึ่ง หรือว่า Xiaomi ห้า เอ็กซ์ นะครับ รุ่นนี้ก็จะมี สอง ชื่อเนาะ เอ หนึ่ง กับ ห้า เอ็กซ์ นะครับ เป็น Xiaomi รุ่น Android วัน นะครับ Android Pure เนาะ อันนี้เป็นจอเก่าของลูกค้านะครับ ที่มันแตกเนี่ยลองดูสภาพนะครับ เนี่ยแตกอย่างนี้เลยเนี่ยนะอืมส่วนอันนี้ก็คือจอใหม่ที่เราเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาเช็คเครื่องกันนะครับอืม เช็คกันว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ เช็คที่ระบบสัมผัสก่อนเลยนะ อืม สัมผัสไปทั่วหน้าจอครับ สัมผัสไป นี่นะ ปิดก่อน อ่า เนี่ยครับ ทุกเครื่องที่ส่งมาซ่อมนะครับ ทางร้านจะเช็คให้ก่อน ว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ ก่อนที่จะส่งซ่อมให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินนะ เสร็จแล้วดูคลิปวิดีโอแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับ เนี่ยสามารถสัมผัสได้นะครับ ปุ่มเมนูกดได้ ปุ่มย้อนกลับกดได้นะครับ แล้วก็ปุ่มโฮมกดได้นะ ลองพิมพ์ตัวเลขดูบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ ทุกเครื่องจะเทสให้ก่อนเลยนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่า อ่ะ ต่อไปมาดูที่ จุดชาร์จกันบ้างนะครับ ดูว่าระบบชาร์จชาร์จเข้าไหม รุ่นนี้จะเป็น Type C นะครับ นี่เข้านะครับ เนี่ยขึ้นสายฟ้าตรงนี้แล้วนะ อ่ะแล้วตอนนี้ก็ใส่ซิมทางร้านอยู่นะครับ สัญญาณซิมขึ้นนะครับ สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ระบบไมโครโฟน แล้วก็ระบบลำโพงกันบ้างนะครับ ว่ามันจะ บันทึกไมโครโฟนได้ไหม แล้วก็เสียงของลำโพงเนี่ยจะออกไหมนะครับ อืม เดี๋ยวหาก่อนนะว่าบันทึกเสียงอยู่ไหน อืม หน้าตามันค่อนข้างที่จะแปลกๆนะ หาเมนูยากนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ Pure Android เท่าไหร่นะ เดี๋ยวหาก่อน อืม นี่มั้งโปรแกรมบันทึกเสียง ใช่ไหม ไม่ใช่ เดี๋ยวหาโปรแกรมบันทึกเสียงก่อนนะ ไม่มีมั้ง สิบแปด เทส ไม่มีโปรแกรมบันทึกเสียงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโหลดโปรแกรมบันทึกเสียงแล้วกัน เพราะว่ามันต้องใช้ในการทดสอบนะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะ ไม่รู้ว่าไมโครโฟนมันใช้งานได้หรือเปล่า บันทึก เสียง นี่ โหลดสักตัวหนึ่ง เป็นตัวนี้แล้วกันครับ บันทึกเสียงเวลาเราใช้ไมโครโฟนอัดเสียงหรือว่าโทรพวกนี้ครับ ลองดูว่าไมโครโฟนนะมันใช้งานได้ไหมนะครับ อืม ฮัลโหล บันทึกเสียงของไมโครโฟน หนึ่ง สอง สาม เสียงไมโครโฟนบันทึกได้ไหม แล้วก็ทดสอบลำโพงด้วยว่าหลังจากที่บันทึกเสียงไปเนี่ยลำโพงจะเสียงดังไหม จะเสียงออกไหมนะครับ เรียบร้อย ฮัลโหล บันทึกเสียงของไมโครโฟน หนึ่ง สอง สาม เสียงไมโครโฟนบันทึกได้ไหม แล้วก็ทดสอบลำโพงด้วยว่าหลังจากที่บันทึกเสียงไปเนี่ยลำโพงจะเสียงดังไหม จะเสียงออกไหมนะครับ โอเค ใช้งานได้นะครับ ต่อไปเรามาลดเสียงดูบ้างนะครับ เนี่ยปุ่มกดลดเสียงกดได้นะ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้นะครับ ปุ่มล็อกหน้าจอ กดได้นะครับ มาดูที่กล้องกันบ้างนะครับ กล้องหลังใช้งานได้นะครับ โฟกัสนะ เนี่ยครับ แล้วก็กล้องหน้า กล้องหน้าใช้งานได้นะครับ แต่ว่ากล้องหน้ามันจะมีอาการมัวๆนะครับ เพราะว่าตรงบริเวณข้างบนที่แตกเนี่ยฝุ่นมันก็เข้าไปนะครับ แต่มันก็สามารถใช้งานได้แหละ แต่มันอาจจะไม่คมชัดเหมือนเก่านะครับ เพราะว่าฝุ่นเนี่ยเข้าไปเกาะเต็มเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ลำโพงเวลาเราโทรตอนโทรนะ เช็คตอนโทรอ่าเซนเซอร์
บริการยกเลิก เอส เอ็ม เอส ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโทรฟรีค่ะ ยกเลิก เอส เอ็ม เอส โฆษณาทั่วไป
โอเค แล้วก็ลอง
ยก
นี่อ่า เสียงมันดังนะครับ แต่ว่าเสียงมันจะเบาหน่อย
เลิก เอส เอ็ม เอส สิทธิพิเศษจาก
เนี่ยครับ เสียงที่ออกจากตรงเนี้ย
ตรวจสอบ เอส เอ็ม เอส ไว้ทั้งหมด
โอเคครับ แล้วก็เซ็นเซอร์เนี่ยนะครับ เซ็นเซอร์ก็ดับนะ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเครื่องนี้ก็ส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะครับ สามารถส่งมาซ่อมได้ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ ไม่ต้องโอนตังค์มาก่อนนะครับ คือซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยจะถ่ายคลิปวิดีโอแบบนี้ครับให้ดู พอดูคลิปเสร็จปุ๊บก็ค่อยส่งมาซ่อมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ